ในเรื่องที่เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียน สำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย กูเกิล Classroom นั้น ในเรื่องของการตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียนก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ควรจะทราบและก็เข้าใจ เนื่องจากหากคุณผู้ชมนะครับผมได้มีการใช้งาน กูเกิล Classroom จะต้องทราบวิธีการใช้งานประกอบด้วยการสร้างและการจัดการชั้นเรียน การสร้างและการจัดการรายวิชา การสร้างและการจัดการผู้สอน การสร้างและการจัดการผู้เรียน การส่งงานมอบหมายและการตรวจงาน การทำข้อสอบและการเก็บคะแนนของผู้เรียน การตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียน และการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ การตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียนนะครับผมจะอยู่ในส่วนของรายวิชาเรียน โดยเมื่อเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพบกับรายวิชาเรียนที่ผู้สอนได้สร้างเอาไว้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะพบอยู่ทั้งหมด สี่ รายวิชา ทดสอบโดยการเลือกรายวิชา อี ซี อี สองศูนย์สอง โดยการคลิกไปที่รายวิชา จากนั้นจะเข้าสู่รายวิชาเรียน เมื่อเข้าสู่รายวิชาเรียน อี ซี อี สองศูนย์สอง ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพบกับเมนูเกรดด้านบนนะครับผมซึ่งจะเป็นเมนูสำหรับการดูผลคะแนน จากนั้นคลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะพบกับรายชื่อของผู้เรียน ในที่นี้นะครับผมจะเป็นรายชื่อของผู้เรียน และผลคะแนนจากการเก็บคะแนนของผู้เรียนในงานมอบหมายอื่น สำหรับการเก็บคะแนนของผู้เรียนนะครับผมจะเก็บอัตโนมัติหลังจากที่ผู้สอนเนี่ยได้ให้คะแนนไปแล้ว ในที่นี้นะครับผมผู้สอนได้มอบหมายงานหนึ่งชิ้นและให้คะแนน หนึ่งร้อย เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผม ซึ่งการตรวจสอบคะแนนจะต้องไปยังชั้นเรียนที่ต้องการจะทราบนะครับผม แล้วไปยังเมนูเกรด จากภาพนะครับผมจะพบว่าผู้เรียนเนี่ยได้คะแนนในส่วนของ assignment หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผม ในกรณีที่ผู้เรียนต้องการจะทราบผลคะแนนของตนเองนะครับผมก็สามารถเข้ามายังรายวิชาเรียนได้ จากนั้นเนี่ยเลือกที่เมนู classwork ครับ แล้วไปที่ view your work ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะพบว่า ผลคะแนนที่ผู้เรียนได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย นะครับผมจากภาพเลยนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมการตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียนเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ